สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ pk younsge นะครับวันนี้ก็จะออกเดินทางจากจังหวัดพังงาไปที่อำเภอทับปุดนะครับ โดยช่วงต่อ อี พี ที่หนึ่งเลยนะครับก็ที่ช่วง อี พี สิบห้านะครับต่อไปช่วง อี พี สองกันเลยนะครับก็ก็จะพาเรื่องหนึ่งที่เหมืองทองหลางนะครับหรือหรือเรียกว่าถ้ำทองหลางนะครับ เราจะไปที่เขานางหงส์นะครับ ก็ซึ่งเขานางหงส์ก็เป็นเส้นทางที่อันตรายมากนะครับ ถ้ามาตอนกลางคืนก็ระวังระวังผีและระวัง มืดมืดแล้วก็หลอนด้วยนะครับ แต่ว่าผมเคยมาแล้วไม่มีผีนะครับ มาช่วงเช้าๆนะครับไม่ไม่มีคนเยอะหน่อยแต่ว่า มาช่วงนี้นะครับเลยนะครับแต่ว่าเขานางหงส์นี้เป็นเส้นทางที่น่าหลอนเลยนะครับ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศที่เขานางหงส์นะครับก็จะมีจุดใจมีทั้งหมดนะจุดก็มีจุดอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะไปดูจุดจุดอะไรก็ไปจุด จงมีกันเลยนะครับ เอฟ ซี เลยนะครับก็ไปจุดกันเลยครับ ก็ก็จะมีจุดชมวิวก็จุดชมวิวที่หนึ่งก็คือจุดชมวิวเขานางหงส์นะครับก็เป็นจุดชมวิวแห่งที่หนึ่งนะครับก็จะอยู่ตามโค้งนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นส่วนของจุดชมวิวแห่งที่สองก็จะถึงศาลเจ้าแม่นางหงส์เลยนะครับก็ก็ต้องไปเลยนะครับก็ต้องขับรถไปนะครับตอนนี้อยู่ที่จุดชมวิวเขานางหงส์ก็ประมาณจุดถ่ายรูปประมาณแห่งที่หนึ่งนะครับ ก็เป็น จังหวัดพังงาที่มีหลายจุดเหมือนกันก็สามารถถ่ายได้ก็ถ่ายอีกหลายที่ก็ตั้งแต่จบกี่ปีก็เดี๋ยวก็มาสรุปกันเลยนะครับ ผมเองทราบนอกนั้นเลยนะครับ เอฟ ซี ด้วยนะครับ พอเราป่าจุดวิวแห่งที่หนึ่งนะครับก็กับรถขึ้นกลับไปนะครับเราผมใจคือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่นะครับหรือถนนเพชรเกษมนะครับหรือเรียกว่าถนนเพชรเกษมสายเก่านะครับก็จะไปที่จุดวิวแห่งที่สองกันเลยนะครับว่าเป็นหน้าจุดชมวิวว่าภาพจะสวยแล้วอีกก็เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยครับ ก็มาที่จุดวิวแห่งที่สองกันแล้วนะครับก็เป็นจุดวิวที่ก็จะถึงศาลเจ้าแม่นางหงส์นะครับก็ประมาณไม่ถึงประมาณสามโลสี่โลหรือห้าโลก็ได้นะครับก็ จะอยู่ที่ จุดชมวิวแห่งที่สามนะครับจะเป็นจุดใต้ตาวินนะครับแต่ว่าไอ้นางหงส์ก็จะเทียบเก่าก็ภาพ ก็หญิงก็ภาพจะสวยงามนะครับก็เดี๋ยวจะไปศาลเจ้าแม่นางหงส์ต่อนะครับ ก็ไปตอนเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ จังหวัดพังงานะครับอยู่อำเภอเมืองอยู่นะครับถ้าจะอยู่แถวทับปุดอยู่นะครับ กับรถมาไม่นานมากนะครับก็จะมาที่ศาลเจ้าแม่นางหงส์นะครับก็ซึ่งเขตระหว่างรอยต่อของอำเภอเมืองและอำเภอทับปุดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่จุดวิวแห่งที่สามก็คือจุดวิวเขานางหงส์นะครับ เป็นเส้นทางที่ น่าอันตรายแล้วก็น่ากลัวมากนะครับตามมาตอนกลางคืนก็อาจจะหลอนนิดนึงนะครับแต่ว่ามาช่วงตอนกลางวันก็อาจจะไม่มี หลอนนะครับอาจจะมี ต้น หลอนๆนิดนึงหรือว่าไม่กลัวนิดนึงอะ รถตรงท่านน้อยนะครับแต่ว่ารถตรงท่านน้อยนี้จะมีเลยนะครับก็จะมาเลยนะครับ ผมมาจะมาดูที่ จุดวิวเขาหน้าโอนะครับมาไว้สักการะของศาลเจ้าแม่นางหงส์กันนะครับก็รถยนต์ก็จะมากี่คนก็ไม่เกินกว่าหนึ่งคนก็คือมากี่คนก็มาสองคนหรือสี่คนหลายคนก็อาจจะมาได้นะครับหรือว่าชมดีๆหน่อยนะครับ ว่าเราผมมุดปิดพูดดีนะครับพูดจะพอนิดนึงนะครับ เราเราคุณผู้ชมที่ก็จะมาอยู่ที่จุดวิวของนางหงส์นะครับ ของนางหงส์ก็เป็นสัญลักษณ์ภาพใกล้กับปั๊มน้ำตะเกียงนะครับที่นี่ก็จะผ่านเชื่อมต่อของอำเภอเมืองและอำเภอทับปุดนะครับ ซึ่งรอยต่อของอำเภอทับปุดและอำเภอเมืองนะครับเป็นเส้นทางที่ ที่อันตรายมากมากนะครับอยู่ตั้งหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่นะครับหรือเรียกว่าถนนเพชรเกษมสายเก้านะครับ เป็นเส้นทางที่อันตรายนะครับก็ระวังนิดนึงนะครับก็ อย่ามาตอนกลางคืนเด็ดขาดนะครับมาช่วงเช้าๆนะครับ แนะนำเรียกเส้นทางก็คือไปทางทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่สามหนึ่งหนึ่งนะครับเป็นเส้นทางที่ไม่อันตรายกับรถสบายมากนะครับก็ ถนนนี้ก็กันดารดีมากนะครับก็อาจจะดีมากหน่อยนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่เขานางหงส์นะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ศาลเจ้าแม่นางหงส์นะครับ ก็อยู่ผมเดินอยู่เส้นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่หรือเรียกว่าถนนเพชรเกษมสายเก่านะครับ ก็ผมเดินดูนะนะน่าจะมีต้นไม้นะครับแต่ว่ามีข้างบนก็น่าจะขึ้นไปอีกน่าจะไปดูเขานางหงส์นี่นะนะครับ ก็ผมพาไปเดินดูนะครับ รถของผมก็จอดอยู่ตรงด้านขวามือนะครับ ก็ เลยนะครับ ก็ศาลเจ้าแม่นางหงส์ก็อยู่ตรงโน้นนะครับ ก็ผมชี้ดูนะครับ แต่ว่าศาลเจ้าแม่นางหงส์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนจะถึงก็คือจุดชมวิวเขานางหงส์นะครับ ก็มีรถกระบะมันจอดอยู่ แต่ว่ามีพี่เซลท่านหนึ่งก็อาจจะมาทักทายของเราได้นะครับ ก็พี่ก็จะใจดีอาจจะนิดนึงนะครับ แต่ว่ามีทางเดินก็ขึ้นไปอีกนะครับ ต้องขึ้นไปอีกเลยนะครับ เออตอนนี้ก็เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวขอสักการะก่อนนะครับ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ศาลเจ้าแม่นางหงส์นะครับ ขออนุญาตไหว้ก่อนนะครับ ก็ผมสักการะเรียบร้อยนะครับ ที่ศาลเจ้าแม่นางหงส์นะครับ ก็อยู่ที่ จะเป็นกวนกวนเนินจะเป็นกวนเขานางหงส์นะครับ ก็ต้องเดินขึ้นไปอีกนะครับ น่าจะไม่ทันแล้วนะครับ ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้ก็เดี๋ยวก็มาสรุปว่าสรุปอะไรนะครับ
สำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็กดติดตามกด subscribe นะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับน่าจะช่วงต่อไปช่วงต่อไปที่สามพันแล้วนะครับนั่นจะไปที่อำเภอเมืองจังหวัดพังงานะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับกดปีแรงใจมีแรงงานไว้นะครับกดมีสไลด์ไว้ครับอย่ากดเลิกติดตามนะครับ ต้องกด กดมีแรงงานไว้นะครับแล้วก็กดมีการรายงานกดแจ้งเตือนแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับก็จะมีคอมเมนต์ให้แชร์นะครับให้ทุกท่านก็ให้ผู้รับผู้ทราบผู้ทราบเลยนะครับการเดินทางที่มีช่องมาใหม่แล้วก็ใครจะออกเดินทางครั้งแรกก็ใครจะเดินทางที่ไหนก็สามารถเดินทางได้ไหมครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมครับ และก่อนนะครับไปเดินทางกันต่อครับผม